เอาไปเบรก
ครับแล้วมันก็จะดึง
คือมันเป็นรถไปลดเกียร์เกียร์ลงเหรอครับ หรือว่ายังไง
ไม่ลดเกียร์ลงครับตัดตัดตัดกำลังเลยฮะ
ไม่ไม่
ตัด
เหยียบคลัตช์นะครับ
ครับผมเพราะว่าเกียร์ออโต้มันทำงานโดยการปั่นแรงดันน้ำมันเนาะ แล้วก็ใช้แรงดันน้ำมันเกาะจากจากแผ่นเหล็กแผ่นคลัตช์พวกนั้นนะเกาะกันตัวนี้คือมันมันมันจะไปตัดแรงดันน้ำมันตัวนั้นนะไม่ไม่ให้ส่งแรงดันน้ำมันมา
เขาเอาไว้จริงๆเวลาเวลาสั่งวางของไงสามารถคาเกียร์ได้แล้วเร่งเครื่องเลยที่รถไม่วิ่งครับ
รถรถอันนี้มี torque ไหม
มี torque ครับ
มี torque มัน etching มา
คือมัน
คือ torque
มีแป้นเดียวกัน
torque torque เป็นตัวตัวปั่นเนาะ
เหมือนกับรถเกียร์โต้รถยนต์นี่แหละครับ
จะเป็นตัวตัวปั่น แต่ตัวนี้จะเป็นตัวกัดตัดการทำงานระหว่างแรงดันน้ำมันจาก torque เนี่ยวิ่งเข้าหาตัว
ที่ไป
ตัวส่งกำลัง
จับชุดคลัตช์อะทำให้คลัตช์มันทำงานตัดน้ำมัน
ตัวชุดคลัตช์
ก็คือในรถยนต์เนี่ยมันไม่มีแป้นซ้าย เพราะว่ารถยนต์เนี่ยเวลาจอดมันก็คือจอด
ของผมของผมนะ
แต่ถ้ารถยกเนี่ยมันต้องการที่จะต้องยก
ใช่
ในในรถเกรดผมมันปกติมันมีคลัตช์อยู่เดี๋ยวนี้เขาคลัตช์ออกใส่
ยก
etching ไปทีเดียว etching คือในในในคลัตช์แพ็กเนี่ยเวลาเราเหยียบ etching ปุ๊บมันจะตัดน้ำมันคลัตช์แพ็กก็ไม่ส่งกำลังนะครับ เออมันคนละแบบนะแต่ไม่มี torque
ไม่ใช่ที่ที่รถยนต์เขาใส่ไว้ไม่ได้เขาเขาเกรงว่าเราเคยขับรถเหยียบคลัตช์
เดี๋ยวจะไปเหยียบ
ท้ายกระทันหัน
อืม
รถยนต์มันเร็วอะ
อันนี้อันนี้อันนี้ดีใช่ไหม อันนี้ก็ดี
ของของพวกนี้มันจะเอาไว้เวลา